วันนี้วันเกิดน้องฟิวเจอร์ใช่ไหมครับ
ได้
<laughs> ถ้างั้นเราจะมาเป่าเค้ก Happy Birthday กันใช่ไหมครับ
ได้
ใช่ โอ๊ยทำไมเค้กทำไมเทียนเยอะจังเลย กี่ขวบแล้วนี่
สองขวบ
สามขวบ สามขวบ มาแล้วยายนุ้ยมาเป่าแล้ว
เอามาแล้วเทียนจุดเทียนแล้ว
จุดเทียนก่อน
จุดเทียนโอ้โอ้ยไม่ได้ปิดพัดลม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจุดเทียน อ่า ไม่เป็นไรสามขวบเราก็จุดกันเยอะๆเลย มันจะได้
อยากเอานู้นน่ะ
เอาล่วงหน้า เอาล่วงหน้าเดี๋ยวอย่าอย่าเพิ่งอ่ะ Happy Birthday ก่อนค่อยเป่าอุ้ยปิดพัดลมหน่อย มันพัด ปิดพัดลมก่อน มันพัดเทียน ปิดมันดับ
อันนี้มาจุด
อ่ามาเป่าเทียน
เอาเป่าเทียนเลยเป่าเทียน Happy Birthday ก่อนแล้ว โอ้ยไฟจะดับ
ร้องเพลง Happy Birthday ก่อนลูก
เอามาใส่ตรงนี้
Happy Birthday to you ร้องเพลง
เอาเอาร้อง เพลง
Happy birthday to you.
Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday
Happy birthday to you
Happy Birthday to you เอาเป่า
เป่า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 ให้ดับ
เป่า
อย่าก้มหน้าไปใกล้ๆเป่าอีกเป่าอีกแล้วเป่า
เป่าอีก เป่าให้มันดับเลยลูก
เป่าโอ้ยน้ำลายยืดเลยเอาเป่าไหมเป่าไหม
<laughs> ไม่เอาน้ำลาย
เอา
เป่าแล้วดับแล้ว
ดับแล้ว ทีนี้ก็ตบมือตบมือตบมือ
ตบมือที่ตบมือให้ตัวเองก่อน
เอาเอาอีก
ไม่พอแล้วก็ตบมือให้ตัวเอง
ทีนี้ก็กินเค้กละ
ไม่
ตอนนี้เอามีดมาตัดเค้กแล้ว มันพอแล้ว อันนี้
ยังไม่พอ
ก็ มันจบแล้ว อันนี้ไม่ต้อง
มันยังไม่จบ
โอ้มันยังไม่จบ เอ้ากันยังไม่จบก็เสียบให้มันหมดเลย อย่างนั้น เออ เอามันยังไม่จบเนาะ เสียบให้หมดเลย โอ้อย่าไปใกล้น้องเจ้ามากเกินไป นี่ อ้าว เสียบให้มันหมดเลย มันไม่มีไฟแล้ว
ไฟ มันไปไหน
มันดับไปแล้ว มันมันจบแล้วไง เออ อันนี้เอาไว้ เอาไว้ก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแม่มาค่อยจุดใหม่ไง